สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเนสกาแฟ เบลนด์ แอนด์ บรู ริช อโรม่าโฉมใหม่ กาแฟซองแดง นี่นะครับ ซองแบบนี้นะครับ มีซองเล็กๆทั้งหมด 9 ซอง แต่ละซองน้ำหนัก 17 กรัม ราคา 44 บาท ซื้อจากเซเว่นนะครับ ส่วนประกอบภายในซอง กาแฟคั่วบดละเอียด น้ำตาลทราย ครีมเทียม และวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาล ผลิตโดยบริษัทเบญจพรรณพงษ์จำกัด อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี กาแฟแบบนี้นะครับ ชงได้ทั้งแบบร้อนแบบเย็น ร้อนก็อร่อย เย็นก็อร่อยนะครับ คราวนี้เราชงให้ดูทั้งสองแบบเลยนะครับ จะชงแบบร้อนก่อนนะครับ เนสกาแฟ1ซอง 17 กรัม น้ำร้อนแบบจัดๆเลยนะครับ 130 ml แบบร้อนเสร็จนะครับ ต่อไปแบบเย็น เนสกาแฟ1ซอง 17 กรัม น้ำร้อนเป็นจัดๆเลยนะครับ 80 ml โอ้ กาแฟหอมสุดๆเลยนะครับ แบบร้อนแบบเย็น เนสกาแฟ เบลนด์ แอนด์ บรู ริช อโรม่า อร่อยกลมกล่อมจากกาแฟคุณภาพ2สายพันธุ์ อาราบิก้าและโรบัสต้า อร่อยทำถึงรสชาติกาแฟแท้ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ